นับบ่เป็นหยังดอก
อืมอ่ะ ค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆเนาะค่ะแม่ครูเนาะสวัสดีค่
ค่ะค่ะหวัดดีค่ะหวัด
สวัสดี
ะ
ดีค่ะหวัดดีสุผู้สุคนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทั้ง FC ทั้งไกลทั้งไกลเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นรวมแรงรวมใจมาเพิ่นว่า
อืม
คณะนางรำของพ่อแขกเนาะค่ะ เพิ่นฝากมาพร้อมทั้งนักร้องนำแม่ครูหอมหวนเนาะ
อืม
<laughs> ค่ะเพิ่นแจกซองเนาะค่ะแจกซองขาวเด้
โอ
อันนี้องครักษ์ฝ่ายขวาว่าซั่นแม่นางนาคน้อย
้
<laughs> อันนี้องครักษ์ฝ่ายซ้ายแม่นางนาคใหญ่
จ้าขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ อันนี้เกี่ยวกับอาหารการกินของเจวันว่าซั่นเอาเพิ่นเขียนไว้เด้อวันเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เออนี่ก็คือแม่ครู
เอาอันนี้มากิน
ฝากเพิ่นฝากมาเนาะค่ะของพ่อแขกค่ะพ่อแขกพร้อมทั้ง คุณอีหยังก็วีรพงษ์แม่นบ่วีรพงษ์ฝากให้นาคน้อยนาคใหญ่คนละ300เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแม่ครูจัดการให้ค่ะ นั่นล่ะ เอาบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่แล้วแล้วมันบ่ยิ้มแล้วรวย
ครับโอเคครับ ตามสบาย
เอาร่วมถวายไปนำกันนั่น โอ้มาคือหลายกัน
ของไผ
เหลี่ยมตาแหวนปูย นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต
คือไปว่าให้หนังเก๋ๆ แหวนก็ได้ว่าไปทั่วที่เลย นั่น บอกว่าจะห้อง เออเก้าเก็บว่าท่านโอ๊ย แหวนก็ได้ ห้องไปทั่วที่ทั่วเลยไม่เหลือ
ค่ะ
ไม่ปากไก่ห้องแล้วพอไม่ปากไก่ห้องแล้วโชว์แหวนจักหน่อย ก็สิไปสิมาก็สิรันว่าจากกับโชว์จักหน่อยโชว์จักหน่อยโชว์จักหน่อย เพิ่นเขา พอท่านได้ฟ้อนแล้วเด้อ เออ ไปใช้พ่อว่าแพ้แว่ไปใช้พ่อว่าแพ้แว่ ไม่วอนปู่ตาไม่วอนปู่ตาคารวะปู่ตา คารวะปู่ที่ผาขาวองค์ปู่ใหญ่ของลูกของหลานชาวโลก ได้ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างทางพระพุทธศาสนาว่าลูกเด้อแบ่งกินแบ่งท่านแบ่งไถ่แบ่งไถ่หนีแบ่งไถ่ชิ้น แบ่งกินน้ำลูกพอว่าได้ว่าแล้วลูกเด้อ เออมือดีว่าจังไร มาคือมากหน้าหลายตากันแท้เนาะ เพิ่งว่ามันพระเอกหมอรำพุ่นได้เวลาพอเว่าน่ะ เออพอจำจากบทละครพุ่นน่ะโอ้ยว่ามวนแท้อีพ่อ
มันหลายอัน
ว่ามันถึงแล้วสิพ่อว่าจะถึง
อืม
ห้อง
อย่าเบาอย่าเบาอย่าเบา ร่วมถวายอะไรบ้างบอกมาเดี๋ยวนี้
จ้าปูของเจวันก็มีปู
FC ปู
FC เฮาล่ะปู FC
FC ของอีนางเตวันจะมาไก่แล้วมันลงทับพอตาย
จ้า
เอาหายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานทุกผู้ทุกคนรำรำเรื่อยๆถูกหวยทุกคนแล้วลูกแล้วอันที่พ่อปล่อยไปมันแมงเราละหาหวานหวาน
จ้า
อ่ะจบค่ะ
จ้า อันนี้
อันนี้ของอีนางนกเจี๊ยบว่ะอีนาง
ค่ะ
จ้า FC ปูตาละปู
นกเจี๊ยบสายบุญ FC ของปู่ตาเหมือนเราเขาฝากมาน่ะล่ะ
พวงมาลัยพร้อมปู
ด้วยบุญบารมีปู่ที่ฝากขาฝากปู่ตาเอ้าสมัครรำได้ตายละเราอีพอคือว่าเร็วโพด
อืม
อ๋อจะผู้ใดถึงญาติเบาเราพอเอ้ยมันไม่แฝงญาติเบาเราญาติเบาหัวยองเราญาติเบา
อืม
ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อกิจการงานเจริญก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนรำรำรวยรวยถูกหวยทุกคน
สาธุปู
ค่ะ
พวกน่ะไอ้พ่อคือว่าดีแต่ว่าจัง
พวงมาลัยพร้อมเด้อปู
พร้อมทั้งพวงมาหลอกมาอะไรอยู่ไหนพวงมาหลอกมาอะไรอยู่ตรงนี้เองปาท้องแต่ว่าไม่หวังว่างพอต่อเฮี้ยนไหนอีกใจว่าลูกรักที่ต่อเฮี้ยนไหนพอมันยากหลาย
FC ปูนั่นแหละจ้ะทุกคนเลย
มันว่าไม่หวังว่าไม่ได้เอาแค่นี้พอจบ
โอ้
พ่อเอาแค่นี้รู้ไหมว่าวันนี้ ควงปืนแล้วนะ
ควงปืนอีกแล้ว
ผู้ใดหวังเสียเข่งให้ยังพอว่าใครว่า
อาจารย์ต้อย
เวลาเต้นได้หว่าเนี่ยพ่อคือว่า
อ่ะนั่นน่ะไว้เด้อ
รู้จังสิแหละ จังหวะ
ของ
เอามาเอาจานมาคารับพ่อนะ
ของ
ต้อยค่ะ
ไอ้ต้อยเสียเข่ง
ครับผม
มาอีกแล้วว่าต้อยเสียเข่ง คักแน่คักแน่คักแน่คัก
ครับผม
ขี่รถมากับงึกงึกงักงักใช่ไหม
โอ้
ไม่ใช่แต่ว่ามันไปรักของเขาไปช่องหลังช่องหลัง ดูชื่อว่าเป็นไม่ว่ามันธรรมดานะ เสียต้อย
ครับ
เป็นยังไงเสียต้อยดวงดีไหมอีกพ่อ
ครับ
ต้อยช่วงนี้ไม่เป็นอาจไม่เป็นตัดชิ้นแตกหรอก
ครับผม
ต้องมาเต้นให้พ่ออย่างเดียว
ครับผมครับผม
มิฉะนั้นไปไม่รอดแน่เจอจุด38ตายช่างว่าง
ครับ
นั่นแหละไม่เป็นไรคารวะพ่อแล้วไม่เป็นไร
ครับผม
ครับ
ถึงไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมาเข้ามือนั่นแหละ
ครับผม
ขี่รถหมายเลข14มาดิปู
ก็อันนู้นมาอะไรก็ว่าอะไร พ่ออะไร
อยู่ว่าซุมือบ่ปู
ยังหนูมาเธอมาขี่รถเสียเข็นไปคน
โอ้ หมายเลข14ขี่มาซุมือ
จากรถจากของมาเบิ่ง ใครตัวมันว่าเสีย ใครตัวเขาว่ารักเอาไปนะ
ครับผม
ขี่ได้คือหยังเลยข้างงึกงึกงักงักอยู่รถกับว่าเบิ่งขั้นพอเบิ่งอยู่มาชมกับว่า อ๋อ ว่าขี่ได้ใครว่าเสียต้อย
ครับ
เสียต้อย
ครับ
ถ้าแล้วเปลี่ยน
ครับผม
โอเค
โอเคครับ
โอเคได้เลย
ครับผม
จังสั่งตัว
ครับ
พูดได้ใช้ฟังนะเนี่ยนะบอกให้เสียเช่นก็เสียเช่นบอกให้ชักก็ชัก ทั้งเลยปานกล้วยเดี๋ยวจะบอกเสียต้อย พ่อตั้งชื่อให้แล้วเสียต้อย
ครับผมขอบคุณครับ
เสียต้อย
ครับผม
ไว้กว่าเสียง
ไว้กว่าเสียงเนาะปู
ว่ามันธรรมดา บอกเสียต้อย บอกเสียปืนไว้ ว่ามันปืนไว้ดอกพ่อ ว่าฉัน บักเสียตอย บักไม่ว่าแมนได้บักไม่เขาเอิ้นไม่บ่
ข่วงไหม
เอาบักเสียตอยว่ามันเสียปืนไม่
เสีย
เออ ว่าเสียหนังว่ะ บักเสียตอย เสียไว้ข้อฟ้อนบ่
ครับ
เอ้ยว่าคองกับว่าเนาะ เออเอาบักเสียตอยซื่อๆนั่น
ครับ
ไอ้เสียเท่าเสียเส้นว่าเท่านั้นก็จบ
ครับ
ว่าได้เสียเส้นเราเพราะว่าจังเอ็นยึกซื่อๆว่าฉันว่า เพราะว่ารถคันขี่มามันเป็นจังไรมันหายโชคหายลาภพวกขาว่า คันมันว่าผ้ามาว่าสิหอดแม่นว่า
ครับอืม
การงอนรถคันนี้ก็ผ้าว่า ให้งักบ่ว่าสิยางเลยว่าค่ะ ต้องขี่รถคันไหนว่าเลยจังสิไทยที่พอมาเห็นเงินเงินงักงักให้คนมีอารมณ์ให้คนมีความสุข ก็เป็นเพราะเหมือนกับปูตานั่นแหละว่าสั่งว่า เอาดีๆคือกันแล้วลูกแล้วคำโค่นโค่นลูกอ่ะ ให้เจ้าดีไม่แห้งชูผู้ทุกคน เออว่าจังไรวะ
เอาจารย์ยิ้มแล้วรวยกับแตงโมครับ FC ครับ
เอาชิกมาแล้วก็เอื้อนจานนั่นแหละ แต่ว่าท่านบวชก็เอื้อนจานยิ้ม จานยิ้มแล้วรวย
ครับผม FC ครับ FC
FC ฝากร่วมบุญมาแล้วอีพอเด้อผู้ขาเขียนเป็นมือดิมือก็เขียนได้คือให้อีพออ่านแต่อีพออ่านกาตาได้พอว่าได้อ่านหนักกับพ่อรูดบาดอย่างว่า คนน่ะไป ลูกชื่อๆกันมีเสียงเก่าเก๋
เอา
ไม่สร้างเลยรังสรรค์แต่ให้ เอาให้มีโชคมีรามีโชคมีหวานทุกผู้ทุกคนอย่าลืมเก่าเก๋เด้อแล้ว เออ พ่อเลยว่ามีหวังเอาแล้วว่าค่ะ เติมน้ำมันเก้าเกตเติมแล้วรวยเติมแล้วรวย ให้ถูกหวยทุกคน บาทนี้พ่อถือว่าเรื่องน้ำมัน น้ำมัน91กับน้ำมัน95มีวางขายตามทั่วท้องตลาดอ้าวน้ำมันคือมีวางขายทั่วท้องตลาดพ่อว่ากันอ้าวมันเป็นจังไง
เติมขวดปู
เออเราหลักผู้ใดกับว่าสนใจ บาทนี้พอได้เห็นน้ำมันถึงว่ามัน สูตรใหม่เลย สูตรไปกลับได้ไหม น้ำมันเก้าเกตเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยถ้ามันรวยก็เป็น98ค่ะไม่ ถ้า97 98ของแท้แน่นอนวะ น้ำมันคือว่ามันของแท้ก็ของแท้ ผู้ใดว่าของปลอมคัดของปลอมเขาถือว่าถือให้เสียเงินเฮ็ดไงแม่วะ ทั่วประเทศทั่วโลกไปกลับได้ไปกลับได้9 7ไปกลับได้ ถ้าใครไม่เติม9 7รับรองไม่ได้กลับบ้าน แต่ถ้าใครเติม95และ91 ไม่ได้กลับ เพราะว่ามันมีขาเดียว มันมีขาเติมน้ำมันเก้าที่ไหนว่าท่าน เก้าที่ว่าท่านผลิต รอก่อนรอก่อน น้ำมันเก้าที่ยังไม่ผลิตออกมาเลย แต่ที่ที่เขาผลิต ยืนยงคงกระพันคือ91และ95ผู้จักว่าอย่างนี้หัวหยังกระรอกกระเรียนยิ้มแล้วด้วย
อยู่เลยเขียนผิดปู
โอ้ยจะบอกกันยังเขียนผิดเฮ็ดจังได๋สิชื่อ นั่นล่ะ น้ำมัน91กับ95จำไว้ให้ดีแล้วลูกเด้อเขามีขาย ทั่วปั๊มน้ำมัน แต่97หายากยากเพราะจะผลิตขึ้นมาใหม่ชื่อใหม่ไฟแรง ป้าคิดว่าขายดีเอาร่มเรือแต่เป็นตั้งปูตาว่าหนาว่าสั่งว่า ผลิตน้ำมันรุ่นใหม่ว่า มันก็เลยขายดี มองกักไว้ก็มีแล้วเพราะว่ามันออกดีนะ มันออกดีอีหลีเลย พอคือว่าได้ทุกคนว่าได้แบบ ว่าได้ทุกคนเลยลูก เพราะว่าน้ำมันบางคนไปเขาก็กักไว้เขาก็ไม่ให้ เขามีอยู่เขาก็ไม่ให้ แต่ว่าน้ำมัน91 95 มีขายทั่วท้องตลาด
อืม 91 9
อยู่หน้าบ้านก็มีขาย อยู่ ในปั๊มก็มีขาย ทำไมถึงพากันเมินเฉย ของเก่าบ่ คือว่าของเก่าบ่ว่าสนใจบ่ นั่นแหละ พิจารณาดูน้ำมันไม่มีหลายยี่ห้อ เพราะฉะนั้น ก่อนที่ไปที่มาก็ต้องเติมน้ำมันก่อนแม่นบ่ จังไปจังมาได้เร็ว ขั้นที่ย่างคือว่าอีหยังก็ย่างเลย
ต่อย
เสียตีครับ
ว่าอีหยังว่าเร็วเลย
เสีย เสียตีครับ
ว่าเร็วเลย
ครับ
อันนั้นว่าได้เติมน้ำมัน พ่อเผาถิ่น อ๋อคือไปเติมน้ำมันเขียนให้หยังเติมแต่น้ำมันพอนั่นที่คิดอยู่คือ รองพ่ออยู่ หงายเติมมือ แล้วคือไปเติมให้มันเถอะหยัง แต่ช่วงอื่นต้องเติม ถ้าไม่เติมขี่ไม่ได้พ่อที่บอกให้แล้ว
ครับ
ข้อหนึ่งคือเติมน้ำมัน ก้อนที่ไปขี่มาถวายหน่อยคือกัน
ครับผม
เติมน้ำมันสักวันมันรถขี่ห้างก็ตามหัวมันเผาต้องเติมน้ำมันเสียก่อนต้องเติมน้ำมันเสียก่อน แต่ว่า ถวายหน่อยว่า คือไปเติมยี่ห้อไหนเนาะ ที่เอา
แม่นล่ะพ่อ
ยี่ห้อเก่านึง ก็คือถือว่าคือว่าค่ะ เติม95ว่าท่านสมัย เติมน้ำมัน97ดีกว่าท่านสมัยร่มไหวไฟแรงว่าค่ะ
ครับผม
สมัยหน่อยได้คิด กลับไปนี่ก็คือไปหาเติมอยู่ดอกพ่อว่าค่ะ คือไปเติมไว้อยู่ดอกค่าเขาเช่าขายว่าค่ะ มาถือว่าไหน ก็พากับไปเติมไว้ ไปเติมไว้ให้มันได้ เราว่าได้ยากเว้ย ได้ยากเว้ย ได้ยากเว้ย
อืม
ได้ยาก ยาก ได้ยังยากพอ มันว่าออกหรือว่าแม่ ได้เงินยากง่าย ทางเป็นเนาะ ว่าทางเป็นนะพ่อ ของแท้เลย ถามว่าปู่ตายิงปืนแม่นไหม แม่น แม่นปานตาเห็นว่าที่บอกหายว่า อย่าลืมนะ ว่าปู่ตา เร่งแม่นนะเร่งแม่นนะ อยู่ช่างมัน พ่องวดนี้อยู่บ่พอ งวดนี้พ่อพกปืน พกปืนงวดนี้นักเลงพ่อนักเลงแล้วนี่ผู้ใดว่าไก่ว่าได้เลยเจอปืนพอไหมเจอจุด38แล้วที่บอกให้เจอจุด38คว้างปืนไหมไปไหนเท่หลาย ใช้ผ้า ไหมคุณนี่ ใช้ผ้าไหมไป ยาวหน้าหน้าพกปืนไปพอ คาดแอวรางวางรางวางผู้ใดว่าพิษใจเง่งไปตะพื้นตะพื้นดูช่างมัน ระวังให้ดีแล้วจิ้มเราด้วย
ครับ
อย่าเล่นกับพ่อนะอย่าเล่นกับพ่อนะมิฉะนั้นอาจจะเป็นเป้าพูดอ่ะ มาคุยแข่ง ยิ่งปังปังปังตายค่ะ สามนัดตายช่างมันดูช่างมันดูช่างมัน นัดเดียวว่าเอากี่ว่า ไม่มั่นใจ นัดสอง ตายพ่อกระเทยนัดสามดูช่างมัน พ่อจักวะ ยิ่งแล้วพ่อสิว่าจังไหนโอเค ยิ่งแล้วก็โอเค ผ่านการตรวจสอบ แม่นวะ เริ่มชักชนแล้วเปล่า เริ่มปวดหัวแล้วกูเอามามือ อีพอยกมือกับว่าได้ ยกโอเคกับว่าได้ โชว์แหวนกับว่าได้ พอโชว์เท่าไหร่ พอโชว์จากวงพอ พอโชว์แหวนจากวงพอ วันนี้พ่อสิโชว์จากวง เพราะว่ามันมี10 นิ้วใช่ไหม พ่อจะโชว์กี่วง เดี๋ยวพ่อจะให้ดูนะว่าพ่อโชว์กี่วง วงนี้อ้ายวงนี้ว่าใช่ ว่าได้โชว์ค่ะ หักออก วงนี้โชว์ วงนี้ไม่โชว์เอาไว้ วงนี้โชว์เอาขึ้นสูงๆเลย วงนี้พอ เห็นไหมยังงอบอกว่า ยังงอหัว เข้าไปว่ะ เห็นว่าหวานบอกเรายังงอ มันไม่เท่านี้หรอกโชว์แหวนนั่นน่ะ โชว์อีกว่าพอได้ทั้งนี้โชว์อีกว่าพอ บอกว่ายังงอ ว่ายังงอเฮ้ยนะ กันยังว่ายังงอ เอาคืนจังไรเขาบอกคืน เอาอยากงองอเขา จับว่าน้องอะไรตัวมาเฮ็ดแผลไว้ เฮ็ดจังไรหวานมาหาให้ทอยเหลือแรงถอด ปวดหัวอีกแล้วจูกันว่าพอจูกันว่าแหวน
ชนกันบ่ล่ะ
มันกัดชนกันเขาเอิ้นว่าจูจ้ะ ว่ามันอันอื้อจูดิ นี่มือจูกันโอ๊ยกันนังว่ามันเป็นจังที่แจเฮ็ดจังไรหวาน พอมันอีหยังว่าหูจักว่าเข้าใจ ไม่เข้าใจอีก อ่ะ อันนี้ไว้ข้างหน้าถูกต้อง อันนี้ไว้ข้างหน้าอันที่สองเลยพอเฮ็ดใหม่อันที่สองเฮ็ดใหม่ อันที่สองโชว์ใหม่ก็ได้ โชว์ใหม่ว่าจังไรพอ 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 โอ้ยที่โชว์เหมือนประมาณหา หักออกจากหนึ่งครับ โชว์เท่านี้ ไผบอกมันเห็นหนักเห็นผ้าเนาะโชว์เท่านี้ก็ได้ เบียดทิ้งนิ่งเบียดทิ้งนิ่ง เป็นจังที่กะเวนสิพอเป็นจังที่กะเวน นี่คือการโชว์แหวน นี่คือการโชว์แหวนของพ่อ พ่อเอาคืนเขาเป็นยังมือโปว่าเอาคืนแบบ มันน่าเกลียด เอาขึ้น4 นิ้วก็พอ แม่เห็นปะเห็นปะยิ้มเรารู้ว่าเห็นปะ
ยิ้ม
เห็นแหวนพ่อมา
ไปรับโทรศัพท์ดูปู่
ว่าอะไรนี่หนังหรอกอันนั้นข้าแต่หนังงงกูชูกูชู เห็นว่าต้อยเสียเข็มเห็นว่า
ครับผม
โอ้ ว่ามันว่าอะไรนี่น่า
ครับครับ
ว่ามันโกงลงจะทานเป็นข้าแบบ ข้าหนึ่งแบบ ยกมือขึ้นสักก่อนก่อนถึงเต้นรู้จักว่า
ครับ
ยกมือหุ่นเฮ็ดจังสีได้เห็นงามๆคือพ่อ อรนวยอ่อนแอน หุ่นงามวะ แหวนพอสวยไหม สวยไหม เอาอันนี้ไว้ข้างหน้าไว้ข้างโน่โน่ไว้ข้างหลัง อันที่แรกค่อยไว้ข้างหน้า ได้แค่นี้ละ คิดเอาพิจารณาเอา
จานปู
จานยังอีก
จานนั่งปู
ของอีรักกลางกายว่ะ
จ้า
ใช้ค่ายถือว่า อยากให้ว่าเราได้นะค่ะ บอกแล้วนะ ว่าถืออีกแล้ว
ที่เก่าแล้วปู่
เอ้ยว่าดังค่ะ เฮ้ยว่าดัง เอามาใช้ไว้ดูมันถือ เออจังถือได้ไหม แต่ทวดทวดจังไหนว่าจังเออว่าเงินแตกทวดทวดมา โหกะว่าข้าระวังพอ ใช่ถือแล้ว จักหวาดว่า98 บาท เหมือนเดิม
อืม
เออเหมือนเดิม97 บาท บ่เปลี่ยนแปลง บ่เปลี่ยนแปลง ใช่จังถือดาวมันจังถือได้ มันจังถือเบิ้งคิวกูจักว่ามันจังถือ ขั้นว่าใช้หอด97มันบ่ได้ กันนะ ก็ได้แค่นั้น ว่าเปลี่ยนแปลงว่าเปลี่ยนแปลง ได้เท่านั้นล่ะ
ครับปู่
เอ้าอ้าวว่าจังไรอีกวะ
มันนั่นบ่ครับ
อ่ะ มันกินน้ำมะพร้าว
ครับ
มันถือว่าถือแหวนเนาะถือว่าได้ถอดแหวนกินน้ำมะพร้าววะเนาะโอ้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 ยังอะเนาะ โอ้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  ว่า แหวนกับพ่อแหวนกินได้ว่าเราน้ำมะพร้าวกำว่าไรหรือ ค่าน้ำมะพร้าว ค่ากินน้ำมะพร้าว ย่านแหวนถือ โอ้ยแบบนี้แต่ว่ายัดเดือดกินเขาว่าไทย วันนี้มันพอกินน้ำมะพร้าวว่าไรว้ายมันค่าแหวน ก็คือปากว่าเราเบิ่งก่อน ว่าที่หกว่าอะไร เออว่าหก นะจ๊ะ เอาว่าหกอีหลีเก๋ว้ายว่าหกอีหลีเก๋
เก็บ
ไอ้บางทีกินน้ำมะพร้าวใช่ไหมจะถอนยานถือแหวน เอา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 ไป อีพ่อกะเฮ็ดไหวเนาะ ว่าไรเฮ็ดไหวยังว่าถ้ากินน้ำมะพร้าว ด้านมันถือแหวนกำมองเลยไหว เฮ็ดแผ่แหวไหว
เป็นไปได้
ว่าเป็นหายเนาะ โอ้ ว่าเป็นหายวิถีว่าจะบักเสีย ส่วน ปูตาก็เริ่มเป็นแล้ว กินน้ำบักพร้าวก็ดานมันหก แต่หยิบไปจะขี่วังนึกวังทา ว่าเป็นตาท้าสัง ว่าเป็นตาอุกตาอังไปหนานี่มา ถึงได้ถอดแหวนกินน้ำบักพร้าว ได้กี่ว่าเสียเอกถอดแหวนขี่ ทำพ่อเขาถอดมา ว่านี่พ่อสิได้ถอดแหวนกินน้ำมะพร้าว เราเฮ็ดขุนนางคือจังสี่แหม่ โอ้ สิได้ถอดแหวนขี่อีหลี อ้าวให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อ ให้อยู่ชุ่มกินเย็น ความเก็บยาได้ความไข่ยาถุงนี่นะลูกเด้อให้ห่างไม่ดีได้ ร่วมสร้างร่วมแปลงไปร่ำกันลูกให้เจริญเจริญนะลูกเด้อ อย่าผิดอย่าเถียงกัน พอจากไร เปิดเพลงฟังของนั้นจังมวน ขั้นสิผิดสิเถียงกันฟังปูตา เปิดฟังปูตาหัวจะเงี้ยวหยอด ว่าฉันก็รังคง โอ้ยจังมันหย่องพอคักแน่เนาะผู้ใดก็ได้ ปูตาขวัญใจประชาชนผู้น่ะย่องพ่อว่ามันรอหลาย ก็อยากเห็นตัวจริงเลยว่าฉันคือถือผู้งามงามว่าฉัน ว่าเห็นตัวจริงงามอีหลี ว่าขี่ราจักเถื่อ งามไม่เผื่อใคร รอไม่เผื่อใคร รอไม่เผื่อถวายเลย ยิ้มเราด้วยกับว่าทอง เสียต้อยแห้งขี่ได้ค่ะ
ครับ
ชูพ่อว่าไร อ่ะหายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานว่าลูกเด้อหายเงินไหลน่องหายท่องไหลว่ากิจการงานหายจะเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยทุกคนนะลูกเด้อ
สาธุครับ
สาธุสาธุ
ค่ะตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องสำหรับ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ